สวัสดีค่ะเด็กๆ วิชาศิลปะวันนี้นะคะ จะเป็นการเรียนรู้ในเรื่องของงานศิลปะในชีวิตประจำวันนะคะ เมื่อเราลองมองไปรอบๆตัวเรานะคะ เราก็จะพบกับงานศิลปะประเภทต่างๆ มากมายนะคะ เช่นงานจิตรกรรม ประติมากรรม สถาปัตยกรรมเป็นต้นนะคะ ในส่วนของวันนี้นะคะ ครูก็จะยกตัวอย่างในเรื่องของงานจิตรกรรมนะคะ ที่อยู่รอบๆตัวเราก่อนนะคะ งานจิตรกรรมนะคะก็คือภาพวาด ภาพเขียนหรือภาพประกอบเรื่องนะคะ ที่เขียนขีดระบายลงบนพื้นระนาบต่างๆนะคะ เช่น กระดาษไม้ ภาชนะนะคะ จะมีลักษณะเป็นสองมิติก็คือมีความกว้างและความยาวนะคะ งานจิตรกรรมที่เราสามารถพบได้นะคะ ก็เช่นภาพจิตรกรรม ฝาผนังนะคะ หรือภาพวาดฝาผนังย่านเมืองเก่า อ๋อถนนนางงามอย่างนี้เป็นต้นนะคะ หรือจะเป็นภาพที่เราวาดประดับตกแต่งห้องนะคะ อันนี้เขาเรียกว่างานจิตรกรรมนะคะ หรือจะเป็นการวาดลวดลายลงบนภาชนะนะคะ หรือจะเป็น ภาพเขียนประกอบเรื่อง เช่นการเขียนภาพวาดประกอบหนังสือนิทานอย่างนี้เป็นต้นนะคะ อันนี้ก็ล้วนเกี่ยวข้องกับงานจิตรกรรมหมดเลยนะคะ และชิ้นงานในวันนี้นะคะ ครูจะให้เรานะคะ ลองตั้งชื่อหนังสือนิทานของตัวเองนะคะ จากนั้นก็วาดภาพประกอบนะคะ นักเรียนลองดูนะคะว่าหนังสือนิทานโดยทั่วไปเนี่ยเขาก็จะใช้สีที่มันมีสีสันสดใสใช่ไหมคะ เพราะว่านิทานเนี่ย เขาทำขึ้นมาเพื่อเด็กนะคะ เพราะฉะนั้นสีที่ใช้ในการวาดก็จะเป็นสีที่มีความสดใสนะคะ และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือชื่อเรื่องนะคะกับภาพก็จะต้องสอดคล้องกันนะคะ สำหรับวิชาศิลปะวันนี้นะคะ ก็จะมีด้วยกันสองชิ้นนะคะ ชิ้นแรกนะคะก็คือใบงานในลิงก์ Live Worksheet นะคะ ให้นักเรียนนะคะโยงเส้นจับคู่ภาพนะคะ กับชื่อเรื่องให้มีความสัมพันธ์กันนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วก็แคปหน้าจอนะคะ ส่งในอัลบั้มวิชาศิลปะนะคะ ส่วนชิ้นที่สองนะคะทำลงในสมุดวาดภาพ ก่อนอื่นก็ให้นักเรียนตั้งชื่อนิทานของตัวเองก่อนนะคะ เมื่อได้ชื่อแล้วนักเรียนก็วาดภาพนะคะ ให้มีความสัมพันธ์กับชื่อที่ตัวเองตั้งนะคะ